อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็จะพามา ชมบรรยากาศการดักหนูอีกวันหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาดักหมายนี้นะครับจะไปดักอีกที่หนึ่ง ก็ไปเจอพรานท่านอื่นดักอยู่ก่อนหน้าก็เลยต้องย้ายนะครับ จะเข้าบ้านเลยก็ กระไรอยู่นะครับตั้งใจจะดักแล้ว ก็หมายนี้เป็นหมายเก่านะครับ ก็ มีข้าวอยู่บริเวณทางด้านโน้นนะครับ จะเป็นข้าว ข้าวออกแล้วนะครับยังไม่ได้เกี่ยว ส่วนทางด้านตรงนี้ก็เป็นดงอ้อยเก่านะครับ จริงๆตั้งใจเอาไว้หลายวันนะว่าจะมาดักที่ดงอ้อย เผอิญว่ามัน ติดงานครับ ก็ตอนนี้เขาตัดไปหมดแล้ว ก็ไม่รู้ว่าหนูที่อยู่ในดงอ้อยเก่าจะไปกระจัดกระจายไปอยู่ทางไหนก็เดาๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันมีคูน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับคันแรก จะดัก อยู่บริเวณ แถวๆนี้นะครับไม่ได้ทำหมายไว้ด้วย เดี๋ยวหาก่อนนะครับผม เห็นมีร่องรอยเหมือนเป็นการเดินของหนูอยู่นะครับ อยู่ไหนเนาะ อ๋อเจอแล้วครับ ได้ตัวด้วยครับ นี่ครับ ตัวแรกวันนี้ประเดิมได้สวยนะครับผม ได้ตัวแล้วครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อๆไปครับผม ฝากถึง คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับ ที่อุดหนุน กับดักหนูนะครับผม ก็กับดักหนูของ ทางเรานี้ ทำเอง นะครับ ทำเองขายเอง ก็ อาจจะช้าไปบ้างนะครับก็ต้องขออภัย สำหรับ ท่านที่ต้องการ อยากจะได้กับดักเอาไปใช้นะครับ ก็เข้าใจนะครับว่าสั่งแล้วก็อยากจะได้ของแต่เผอิญเรา ทำเองนะครับไม่ได้รับใครมามัน ก็มีช้าไปบ้างนะครับผม อ้าวจะเดินเลยใช่แล้ว อันนี้ไม่ได้ตัวครับ เดี๋ยวดูกันต่อไปครับผม วันนี้เราจะหมานอีกหรือเปล่า ดักไว้ไม่กี่คันนะครับ ก็จะเดินกลับตัวเปล่าๆก็ เผื่อจะได้ตัวนะครับแต่เราก็ได้แล้วหนึ่งตัว โอเค อันนี้ โอ้ เจอแล้วครับ ดูครับผม ตัวเล็กก็เข้านะครับด้วง บางคนบอกว่าตัวเล็ก ไม่ค่อยเข้าแต่จริงๆก็ ที่ดักมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ๆนะครับ ไซส์เล็กจะได้น้อย อันนี้ ดักไว้ในกลางนาเลยครับ อันนี้ตัวที่3แล้วครับผม อ้าวได้อีกหนึ่งตัวครับวันนี้ ตอนนี้ไม่ใช่วันนี้ อ้าว เกิดปัญหาขึ้นแล้วครับ โอ้โห อันนี้ ได้แต่หัวครับ ไม่รู้มีตัวอะไรมาเอาไปนะฮะ ก็คง นี่ฮะ อาจจะไม่ต้องดูนะครับ เพราะว่าภาพอาจจะ เดี๋ยวจะถูกเซ็นเซอร์อีกนะครับผม เหลือแต่หัวครับ อันนี้ แหม่ อันนี้ก็ได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับ อันนี้ไม่ติดครับผม เสียดายตัวเมื่อกี้ครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีตัวอะไรมา เอาไปกิน สงสัยจะเป็นแมวนะครับ เป็นแมวป่า อ้าว อันนี้ก็ติดอีกครับ นี่ครับ เดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆนะครับ อึ๊บ อันนี้ เรียบร้อยอีกครับผม นี่ครับ อันนี้ล่ะติดไหมเอ่ย โอ้โห เดี๋ยว จะให้เห็นผลงาน โอ้โห ขออภัยครับล้ม ได้อีกหนึ่งตัวแล้วครับ โอ้โหเดี๋ยว จัดการข้าวเขาให้ดีนิดนึงครับเดี๋ยวเจ้าของนาจะด่าเอา แม่ขอโทษทีครับล้ม ผลงานวันนี้ก็ได้มา8นะครับ8ตัวจริงๆแล้วได้9นะครับ มีตัวอะไร กัดไปซะเหลือแต่หัวนะครับ ก็เอาเป็นตัวที่เราได้นะครับได้8ก็ดักทั้งหมดนะครับ15คัน อันนี้คันที่ไม่ติดนะครับ15คันโอเคครับผลงานก็เป็นที่ น่าพอใจนะครับถือว่าโอเคนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับหมายเราต้องดูหมายให้เป็นแล้วก็ จะต้องมีหนูด้วยนะครับผม ก็คาดการณ์ว่าการคาดการณ์นี่ก็สำคัญนะครับผมบริเวณนี้ไม่มีน้ำครับแล้วก็ไร่อ้อยก็ตัดแล้วหนูก็น่าจะมาอาศัยข้าวแปลงนี้อยู่แล้วก็ทางด้านโน้นนะครับ ทาง ที่ติดกัน กับนาแปลงนี้มีน้ำอยู่นะครับหนูจะอยู่ในโซนทางโน้นมากกว่านะครับจะอาศัยอยู่ในนานี่แหละครับ ครับเคล็ดลับวันนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับการดักด้วง จะสังเกตนะครับ ในพื้นนาก็จะมีร่องนะครับ เป็นร่อง นะครับชาวนาก็จะชักร่องเอาไว้อันนี้สำหรับ นาที่หว่านน้ำตมนะครับผม ในเขต สุพรรณ หรือว่า จังหวัดใกล้เคียงก็จะทำนาในลักษณะนี้นะครับ เวลาข้าวใหญ่นะครับ อันนี้ครับ จะพามาดูครับ และข้าวใหญ่ ข้าวก็จะขึ้นหนาแน่นนะครับผม หนูมันก็จะวิ่งในร่องนี้แหละครับ ทีนี้เราก็หาร่อง พอเราหาร่องได้เราก็ ปักนะครับ ก็ปักอย่างที่เคยบอกนะครับปักให้ เฉียงเฉียงนิดนึงครับผม แล้วก็ฉีดน้ำหอมเป็นการดึงดูดความสนใจของหนูนะครับ ลองดูครับถ้าหากมีตัวแล้วรับรองว่าได้ผลแน่นอนนะครับ ในช่วงนี้ ก็จะมาดัก ด้วง นะครับจะเน้นดักด้วงเป็นพิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่ามีลูกค้าเอาไปแล้วบอกว่ายังไม่ได้ตัวก็เลย มาดักให้ดูนะครับว่า วิธีการใช้วิธีการดักแบบไหนให้มันได้ตัวนะครับผม ครับ วันนี้คลิปนี้ก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ ลงคลิปนะครับเรื่องการดักหนูอีกเรื่อยๆอีกบ่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงจะ มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ